สวัสดีนะคะ วันนี้ยายหน่อยจะพามาตำขนมจีนนะคะตำขนมจีนจริงๆนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรกินเนาะซื้อขนมจีนมาจากตลาดสิบบาทนะคะ ก็มะนาวแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ผงชูรสน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาร้านัวนัวนัวมากไม่ดีนะคะ นี่นะคะพริกนะคะ เราจะมาตำพริกกับ ผงชูรสน้ำตาลนะคะ ชูรสหนึ่งน้ำตาลสองนะคะ เป็นสูตรยายหน่อยนะคะตำไปเลยนะคะ กระเทือนกล้องก็ช่างนะคะ จะพูดแข่งกับเสียงเพลงนิดนึงเพราะว่าจะมีเสียงข้างนอกดังเข้ามาเนาะ เสียงข้างนอกดังเข้ามาซึ่งเราก็ไม่อยากจะ ฟังกันหรอกเนาะ ไปฟังเลยนะคะ นี่นะคะ แต่มะนาวหนึ่งซีกมะเขือเทศสองลูกนะคะ หั่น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 ลงไปนะคะ ทุกคน อย่างนี้เลยจ้าหั่นอย่างนี้เลยจ้า อย่างนี้เลย ยั่วยั่วยั่วพอมันเข้ากันนะคะ ทุกคน ยั่ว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 อย่างนี้นะคะ พอมันเข้ากันเสร็จแล้วก็ นี่เลยค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆของเรานะคะ ปลาแดกปลาแดกแซ่บๆอย่าใส่ร้ายมันสิเค็มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแล้วก็ซิม แซ่บแล้วแซ่บแล้วขนมเส้นสิบบาทลงหมดเลยจ้า มีบักทั่วอยู่หน่อยหนึ่งใส่ลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปเลยนะคะยั่ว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 ให้มันเข้ากันเนาะ เข้ากันแล้วเราก็สิมาซิมจ้ะมาซิมมาซิมเบิงมาซิมเบิง อืม แซ่บ แซ่บเบิดอยู่นี่เนาะ แซ่บมากๆจ้ะทุกคนนี่นะคะ จานของเรานะคะ เสร็จแล้ว โคเละโคเละโคเละเสร็จแล้วเทลงจานเลยจ้ะทุกคน เทลงจานแล้วมันก็แซ่บเท่านั้นละจ้ามาจ้ามากินกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้า